สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ชนบทของจังหวัดสุรินทร์อีกแล้วเนาะ ช่วงเช้าพามาลงทุ่งนาอีกแล้วเนาะมาชมบรรยากาศ แถวทุ่งนาในชนบทเนาะ วันนี้ชาวนาก็ปล่อยวัวปล่อยควายลงทุ่งนาได้แล้วเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว อัดฟางเสร็จแล้วเนาะนี่ ฝูงควายนอนพากันนอนแล้วเพื่อนนี่ปล่อยมาแต่เช้านี่ กินหญ้าเสร็จก็นอนเล่นในทุ่งนาเนาะนี่ตัวนี้ยังไม่นอน ยังเดินกินหญ้าอยู่ตัวหนึ่ง ฝูงใหญ่เลยเพื่อนอยู่ตรงนู้นนู่นพากันนอนแล้ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ เยอะมากนอนหลายตัวเลยนี่ โอ้โห บรรยากาศดีมากเพื่อนๆอยู่แถวชนบทเนาะนี่ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จทุ่งนาก็มีแต่ตอข้าว มองไปทุ่งนาก็โล่งสวยเพื่อนเห็นตอข้าวเห็นวัวเห็นควายอยู่ตามทุ่งนาเนาะ บรรยากาศดีมากหน้าหนาวเพื่อน เรียกอะไรเหรอ <laughs> ลูกควายเรียกแล้วเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะ เรียกอะไรเนาะแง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 ะ แงะแงะ ไหนเรียกอะไรหืม ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นไปไหน โอ้โห ฮ่าฮ่า มีหลายตัวเพื่อน บรรยากาศธรรมชาติจริงๆเพื่อนน่ามาเที่ยวมากเลย อยู่ใกล้หมู่บ้านเลยตรงนี้ทุ่งนา ในชนบทห่างไกลตัวเมืองเนาะ พากันนอนไป บางตัวก็นอนบางตัวก็ หากินหญ้าแต่กลุ่มนี้ก็มีลูกหลายตัวเพื่อนลูกตัวเล็กๆก็พากันนอนเนาะนี่นอนเล่น นอนเล่นอยู่ตาม ทุ่งนาบนตอฟางข้าวเพื่อนนี่ บรรยากาศกำลังพอดีเลย เดี๋ยวดูความน่ารักของ ฝูงโคกระบือฝูงวัวฝูงควายกลุ่มนี้ก่อน อยู่ใกล้หมู่บ้าน ทุ่งนาเริ่มแห้งแล้ว นอนเล่นบนตอข้าวฟางข้าวที่ล้มเนาะ เหมือนปูเสื่อนอนเลยเพื่อน ฟางข้าวตอข้าวก็จะเป็นตอข้าวที่ล้ม ส่วนใหญ่เนาะก็จะนอนสบายเพื่อนวัวควายนอนสบายมาก ตามทุ่งนาเนาะอากาศก็ดีด้วยไม่ร้อน นอนกลางแจ้งได้เลยตรงนี้ นะกลางทุ่งนาเลย มองไปเห็นหลังคาหมู่บ้านเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านเนาะ ทุ่งนาอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไกลเพื่อน อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเหมือนกันนั้นเพื่อนนู้นนอนฝั่งนู้น กำลังกินหญ้าอยู่ มีลูกควายตัวเล็กเหมือนกันนั้นเพื่อน นอนอยู่บนคันนาเลยเราไม่ได้เดินไปใกล้เพราะว่าเขาจะห่วงลูกเขาตัว มีลูกตัวเล็กด้วยหลายตัวเยอะมาก เลยยืนอยู่ห่างๆตรงนี้ก่อน หลายตัวฝั่งนู้น วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์อีกแล้วเนาะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าของวันที่20วันที่30แล้วนี้อ๋อวันที่30แล้วปลายเดือนแล้วเพื่อน ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วเพื่อนตอนนี้ พูดเกือบไม่ถูกมัวแต่มองควายมัวแต่มองชาวนาหนูขนฟางเพื่อนขับรถไถมาแล้ว บรรยากาศบ้านๆเนาะ แถวชนบทอีสานใต้ของเรา จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ แถวภาคอีสานส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็ขนฟาง เก็บฟางไว้ให้ควายให้วัวกินช่วงหน้าฝน ก็จะเห็นรถชาวนาเห็นรถชาวบ้านขับขนฟาง ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเด้อเพื่อนแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะนำมาฝาก เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านเนาะ ทั้งที่ชมอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องคนชอบเดินทางเนาะ ไปก่อนเด้อ ไปแล้ว ห้ามมองกล้องแล้ว ไปแล้วเด้อลูกควายตัวเล็ก กลับบ้านก่อนนอนเล่นตรงนี้แหละ พากันมองใหญ่เลย ฮ่าฮ่า บายบายครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ